YouTube Hook Suspense Perfectly Align Call to Action Viewers แผ่นป้ายบอกฉาก Strong Thai Hook with ซี ที เอ คุณเคยสงสัยไหม ว่าความลับโบราณที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นดินไทย สามารถเปลี่ยนชะตาของทั้งชาติได้ คืนนี้เราจะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจตำนานที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย ท่ามกลางแสงสว่างแห่งบัวโบราณ และเงามืดที่ตามหากุญแจลับนี้ คุณจะได้เห็น ความกล้า ความลึกลับ และอำนาจที่ซ่อนอยู่ในทุกก้าว แต่ระวังความจริงบางอย่างอาจทำให้คุณตกใจ ถ้าคุณอยากรู้ว่ากุญแจลึกลับนี้อยู่ที่ไหนและใครจะได้มันไป อย่าพลาด กด subscribe เลยตอนนี้ และฝากคอมเมนต์ไว้บอกเราว่า คุณคิดว่าชายชราจะเอาชนะความลึกลับนี้ได้หรือไม่ ดูต่อไปเพราะเรื่องราวนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น พันชี Cinematic สองถึงสามลายหกสิบวิวคลิปคลิป Suspense Perfectly Align เสียงกลองโบราณดังสะท้อนจากภูเขาเก่าแก่ คล้ายบอกเล่าความลับที่สืบทอดมากว่าพันปี ตำนานที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง แต่ยังคงหล่อหลอมผู้คนไทยให้ยืนหยัดอยู่จนถึงวันนี้ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา หมอกเช้าลอยคลอเคลียผืนน้ำ ชาวบ้านพนมมือไหว้พระอาทิตย์แรกของวัน เสียงระฆังวัดดังแผ่วเบา เหมือนเสียงเรียกจากอดีตที่ยังไม่เคยเงียบหาย ตำนานเวียดนาม สี่พันเก้าร้อย ปี กลับสะท้อนกับความทรงจำของดินแดนไทย แผ่นดินที่เคยผ่านสงครามการต่อสู้การเสียสละ ทุกเสียงร้องทุกหยดเลือด ถูกเก็บไว้ในสายลมที่พัดผ่านทุ่งนาและวัดวา แต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่มีคำตอบ คือความลับที่คนโบราณฝากไว้ ใครกันที่ถือกุญแจไขไปสู่เส้นทางแห่งความรุ่งเรือง ทำไมจากแผ่นดินสงครามถึงกลายเป็นเสือเศรษฐกิจเอเชียได้ ในตรอกเล็กกลางกรุงเทพ ชายชรานั่งมองตึกสูงระฟ้า สายตาของเขาเหมือนมองเห็นทั้งอดีตและอนาคต เขารู้เรื่องราวที่ไม่มีใครกล้าเล่า เรื่องราวที่ถูกซ่อนในศิลาจารึกเก่า เรื่องราวที่จะเปลี่ยนความเข้าใจของทั้งชาติ เสียงรถไฟฟ้าวิ่งผ่านเหนือศีรษะ ผู้คนเดินเร่งรีบไปทำงาน แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าความลับที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นเมืองนี้กำลังจะถูกเปิดเผยอีกครั้ง คืนนี้เอง เมื่อแสงจันทร์เต็มดวงส่องลงวัดเก่าแก่ริมฝั่งน้ำ คำทำนายที่ถูกฝังมานานนับศตวรรษกำลังจะเริ่มต้นใหม่ แสงจันทร์ส่องลงบนเจดีย์เก่า เงาของพระพุทธรูปทอดยาวไปตามพื้นหิน สายลมพัดใบโพไหวเหมือนเสียงกระซิบจากบับชน ทุกสายตาเงียบงันแต่หัวใจของผู้ที่รู้เรื่องนี้กลับเต้นแรง ชายชราลุกขึ้นช้าๆ มือสั่นเล็กน้อยแต่แววตากลับแน่วแน่ เขาเดินไปยังประตูไม้เก่าแก่ที่ปิดตายมานาน ประตูซึ่งเล่ากันว่าไม่มีใครเปิดได้ตลอดร้อยปี ภายใต้บานประตูนั้น มีบางสิ่งที่บอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของแผ่นดิน เสียงสวดมนต์จากพระในวิหารดังแผ่วๆเหมือนกลบเกลื่อนเสียงกลไกบางอย่างที่ขยับ ทันใดนั้น ประตูไม้ส่งเสียงคลืดคราดเหมือนจะยอมเปิดออก ลมเย็นจัดพัดวูบผ่านราวกับจิตวิญญาณโบราณหลุดออกมา เขาก้าวเข้าไป ภายในเต็มไปด้วยภาพเขียนสีจางๆบนผนัง เป็นภาพนักรบโบราณ เป็นภาพเรือที่แล่นข้ามทะเล เป็นภาพชาวบ้านพนมมือสาบานต่อฟ้าและแผ่นดิน แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ คือแผ่นศิลาที่ตั้งตระหง่านกลางห้อง สลักเป็นอักษรโบราณที่ไม่มีใครอ่านออก ทว่ามีเพียงสัญลักษณ์หนึ่งที่ชัดเจน สัญลักษณ์เดียวกับที่ปรากฏอยู่ในธงชาติไทยยุคแรกเริ่ม ชายชราหยิบตะเกียงน้ำมันขึ้นส่อง เงาของสัญลักษณ์สะท้อนบนผนังหิน และในวินาทีนั้นเอง เขาได้ยินเสียงหนึ่งแผ่วเบา เสียงที่ไม่ใช่ของคนเป็นแต่กลับดังชัดเจนในหัวใจ เจ้าคือผู้ถูกเลือก เสียงนั้นก้องกังวานในโถงหินเย็นเยียบ แม้จะไม่มีใครอยู่รอบกาย แต่ชายชรากลับรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากนับร้อยวิญญาณ สายลมพัดแรงขึ้น ตะเกียงในมือสั่นไหว แสงไฟเต้นระริกสะท้อนกับอักษรโบราณที่สลักบนแผ่นศิลา เขาเอื้อมมือแตะลงบนสัญลักษณ์นั้น ทันใดนั้นพื้นห้องก็สั่นสะเทือน เศษฝุ่นเก่าแก่ตกลงมาจากเพดาน เสียงเหมือนน้ำไหลดังขึ้นจากใต้พื้นหิน กลไกโบราณเริ่มทำงานราวกับตื่นขึ้นจากการหลับไหลนับศตวรรษ ชายชราถอยหลังด้วยหัวใจสั่นสะท้าน ภาพบนผนังเริ่มเคลื่อนไหวทีละน้อย นักรบที่เคยหยุดนิ่งกลับก้าวเดิน เรือที่เคยถูกวาดค้างกลับแล่นข้ามคลื่น เสียงสาบานของผู้คนในภาพก้องสะท้อนออกมา และท่ามกลางเสียงทั้งหมดนั้น มีถ้อยคำเดียวที่ดังชัดเจนที่สุด เมื่อเสือแห่งเอเชียจะตื่น จะมีเพียงผู้ถือกุญแจเท่านั้นที่นำพาชาติรอดพ้น ชายชราหลับตาลง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมบรรพชนจึงเลือกเขา แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่อาจหาคำตอบได้ กุญแจอยู่ที่ไหน เสียงก้องสะท้อนคำถามนั้นไปทั่วโถงหิน กุญแจอยู่ที่ไหน เหมือนเสียงโบราณตั้งใจจะทิ้งปริศนาไว้ให้ค้นหา ชายชราหายใจถี่ สายตาจับจ้องไปยังศิลาจารึกตรงหน้า แล้วทันใดนั้นแสงจันทร์ที่ลอดเข้ามาทางช่องเล็กบนเพดาน ส่องลงมาที่มุมหนึ่งของห้อง เผยให้เห็นลวดลายซ่อนอยู่ใต้ฝุ่นและตะไคร่สีเขียว เขาค่อยๆใช้มือปัดฝุ่นออก ลายเส้นนั้นคือรูปบัวบานกลางน้ำ บัวสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ความศรัทธา แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในดอกบัวนั้น คือรูปร่างของกุญแจเล็กๆที่แกะสลักไว้ชัดเจน หัวใจชายชราเต้นแรงจนแทบทะลุอก เขาเอื้อมมือแตะลงไป ลวดลายสั่นไหวราวกับเป็นสิ่งมีชีวิต และในวินาทีนั้น เสียงฝีเท้าลึกลับดังขึ้นจากประตูด้านหลัง มีใครบางคน กำลังก้าวเข้ามาในห้องเดียวกับเขา เสียงฝีเท้าหนักแน่นสะท้อนก้องบนพื้นหินเย็น ชายชราหันขวับไปทันที เงาร่างสูงใหญ่ปรากฏขึ้นในแสงตะเกียงริบหรี่ ใบหน้าถูกบดบังด้วยผ้าคลุมสีดำ แววตาคมกริบจ้องตรงมาไม่กระพริบ บรรยากาศในห้องพลันเงียบงัน แม้แต่ลมที่เคยพัดผ่านยังเหมือนหยุดฟัง ชายชรากำมือแน่น พยายามซ่อนความหวาดกลัวที่ก่อตัวขึ้นในอก ท่านรู้หรือไม่ว่ากำลังแตะต้องสิ่งใด เสียงชายปริศนาดังทุ้มต่ำ เต็มไปด้วยแรงกดดันจนหัวใจสั่นสะเทือน ชายชรานิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วหันกลับไปมองศิลาบัวที่ยังส่องแสงเบาบาง นี่คือสิ่งที่บรรพชนฝากไว้ กุญแจที่จะปลุกเสือแห่งเอเชียให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ชายในผ้าคลุมหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะเย็นเยือกดังสะท้อนราวกับเสียงวิญญาณ ถ้าเป็นอย่างนั้นกุญแจนี้ต้องไม่ตกอยู่ในมือท่าน ในเสี้ยววินาที เงาดำพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ตะเกียงในมือชายชราหล่นแตกกระจาย แสงไฟดับวูบ เหลือเพียงความมืดสนิทและเสียงลมหายใจประสานกันในห้องโบราณ ความมืดเข้าครอบคลุมทุกมุมห้อง เสียงลมหายใจดังสะท้อนราวกับมีผู้คนหลายสิบชีวิตอยู่รอบกาย ชายชราพยายามปรับสายตาแต่สิ่งที่เห็นมีเพียงเงาไหวไปมา กลิ่นไม้เก่าและฝุ่นโบราณคลุ้งไปทั่ว หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองศึกในคืนฝนตก ทันใดนั้น แสงจันทร์จากช่องบนเพดานส่องลงมาอีกครั้ง เพียงพอที่จะเผยให้เห็นเงาคมของมีดสั้น ที่ชายในผ้าคลุมกำลังถือไว้แนบลำตัว ชายชราถอยหลังจนชนเข้ากับผนังหิน มือยังแตะอยู่บนลวดลายรูปบัว และในวินาทีที่เขาคิดว่าทุกอย่างจบสิ้น ลวดลายบนผนังกลับสว่างวาบ เสียงก้องดังกระแทกโถงหิน ผู้ไม่บริสุทธิ์จะถูกปฏิเสธ ผนังสั่นสะเทือน พื้นห้องเริ่มแยกออกเป็นร่องลึก ชายในผ้าคลุมเสียหลักเกือบล้ม มีดในมือสะท้อนแสงจันทร์วูบหนึ่ง แต่ยังคงจ้องชายชราด้วยดวงตาแข็งกร้าว ชายชรากำลังจะเอื้อนเอ่ยคำถาม แต่ยังไม่ทันได้เปล่งเสียง แสงสว่างจากสัญลักษณ์บัวก็แผ่กระจายไปทั่วห้อง เหมือนประตูอีกมิติกำลังจะเปิดออก ลมแรงพัดกรูเข้ามาจากรอยแยกกลางพื้นหิน เสียงคล้ายคลื่นทะเลซัดกระทบฝั่งดังขึ้นท่ามกลางโถงปิดทึบ ชายชราปิดตาเพราะแสงสว่างเจิดจ้าเกินกว่าจะทนไหว เมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง ภาพตรงหน้ากลับไม่ใช่ห้องหินเก่าแก่ที่เพิ่งยืนอยู่ เขากลับพบว่าตนเองยืนอยู่กลางทุ่งกว้าง ท้องฟ้าสีแดงเหมือนยามอาทิตย์ตก รอบกายเต็มไปด้วยนักรบโบราณนับร้อย แต่งกายด้วยเกราะไม้และหอกยาว ทุกสายตาจ้องมาที่เขาเพียงผู้เดียว ชายชราหายใจไม่ออกไปชั่วขณะ หัวใจสั่นไหวเมื่อเสียงหนึ่งดังขึ้นจากเบื้องหน้า แม่ทัพผู้สวมหมวกขนนกสีขาว ย่างก้าวเข้ามาช้าๆเจ้าคือทายาทผู้ถือกุญแจแห่งแผ่นดิน ชายชราสับสนน้ำตาเอ่อคลอ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมโชคชะตาถึงพาเขามาที่นี่ แม่ทัพชี้หอกไปยังขอบฟ้าที่มีเงาสีดำกำลังปกคลุม เสียงกลองศึกดังสะเทือนพื้นดิน เสือแห่งเอเชียกำลังจะถูกท้าทายอีกครั้ง แม่ทัพเอ่ยเสียงก้อง แต่กุญแจยังไม่ถูกค้นพบในโลกมนุษย์ และศัตรูของเจ้าก็กำลังตามหามันเช่นเดียวกัน ทันใดนั้น ภาพทุกอย่างสั่นไหว เสียงกรีดร้องดังขึ้นรอบทุ่ง ร่างชายชราถูกดึงกลับไปในความมืดมิด ก่อนที่เขาจะเห็นชัดว่าศัตรูที่ว่าคือใคร ความมืดโอบรัดทั่วทั้งร่าง ชายชรารู้สึกเหมือนร่วงตกลงไปในเหวลึกไร้ก้น เสียงหัวใจเต้นดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงกลองรัว แล้วทันใดนั้นเขาก็ลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขากลับมาอยู่ในห้องหินเก่าแก่ดังเดิม แสงจากสัญลักษณ์ดอกบัวยังคงส่องวาบอยู่บนผนัง แต่คราวนี้ ชายในผ้าคลุมไม่ยืนอยู่ตรงนั้นอีกต่อไป แทนที่กลับเป็นเสียงก้าวเท้าหนักๆดังขึ้นจากมุมมืด เสียงคล้ายกับมีทหารหลายคนเดินเข้ามาพร้อมกัน ไฟคบเพลิงถูกจุดทีละดวง แสงส้มส่องให้เห็นชายฉกรรจ์ในชุดเครื่องแบบลับ ใบหน้าพวกเขาไร้อารมณ์ สายตาคมกริบจ้องตรงมาที่ชายชรา ผู้นำของพวกเขาก้าวออกมาข้างหน้า หยุดยืนตรงข้ามแผ่นศิลาบัว ในที่สุดก็มีคนปลุกมันขึ้นมา น้ำเสียงนั้นเย็นชาแฝงด้วยอำนาจที่ไม่อาจปฏิเสธ ชายชราก้าวถอยหลัง พวกเจ้าคือใคร ชายคนนั้นยิ้มบางๆ เราคือผู้พิทักษ์เงา หน้าที่ของเราคือป้องกันไม่ให้กุญแจตกไปอยู่ในมือที่ผิด แต่บางทีมือของท่านอาจเป็นมือที่ผิดเสียเอง สิ้นคำพูดนั้น เหล่าทหารเงาพร้อมใจกันชักดาบออกจากฝัก เสียงโลหะเสียดสีก้องสะท้อนทั่วห้อง บรรยากาศตึงเครียดจนแม้แต่ลมหายใจก็หนักอึ้ง ชายชรายืนตัวแข็ง มือยังคงแตะบนลวดลายดอกบัว หัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะทะลุอก เขารู้ว่าเพียงการเคลื่อนไหวผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจทำให้ทุกสิ่งสูญสลาย หนึ่งในทหารเงาก้าวเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ท่านต้องเลือก น้ำเสียงเต็มไปด้วยแรงกดดัน จะเก็บกุญแจไว้หรือยอมเสียไปเพื่อความปลอดภัยของชีวิต ชายชราหายใจลึก สายตาลงไปมองลวดลายบนศิลาบัวอีกครั้ง สัญลักษณ์นั้นสว่างวาบราวกับกำลังกระซิบกับหัวใจ คำถามที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยินดังขึ้นในใจ ถ้าเขาใช้กุญแจนี้ อนาคตของทั้งแผ่นดินจะเปลี่ยนไปอย่างไร และศัตรูที่ตามหาอยู่ พวกเขาจะได้มันไปหรือไม่ เวลาเหมือนหยุดนิ่ง ทุกสิ่งรอบกายเงียบสงัด แม้เสียงหายใจของทหารเงาก็ชัดเจนราวกับระฆัง ชายชรากำมือแน่น พร้อมจะตัดสินใจในวินาทีที่จะเปลี่ยนทุกสิ่ง ชายชราก้มลงมองลวดลายดอกบัวอีกครั้ง ปลายนิ้วสัมผัสถึงความเย็นและพลังบางอย่างที่แผ่ออกมา สายตาเขาสั่นไหวแต่หัวใจกลับแข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ถ้ากุญแจนี้อยู่ในมือข้า ข้าจะต้องใช้มันเพื่อปกป้องแผ่นดิน เขาพึมพำด้วยเสียงต่ำ คำพูดนั้นเหมือนปลุกพลังบางอย่างให้ลุกโชนขึ้นภายในร่าง ทันใดนั้น แสงจากสัญลักษณ์บัวพุ่งว่าสูงขึ้น เป็นลำแสงสีเงินสว่างเจิดจ้า ทหารเงาที่ยืนตรงหน้าเขาถอยหลังไปทันที เหมือนถูกแรงดึงดูดบางอย่างกดไว้ พื้นห้องสั่นสะเทือน ฝุ่นและกรวดลอยขึ้นในอากาศ ร่องลึกบนพื้นค่อยๆขยายออก เผยให้เห็นบันไดลงไปสู่ความมืดลึกลับ ราวกับเป็นทางสู่โลกที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นดินไทย ชายชราหายใจลึก ยกมือขึ้นเหนือสัญลักษณ์บัว และในวินาทีนั้น เสียงโบราณดังขึ้นชัดเจนในใจเขา ผู้ที่ถือกุญแจ จะกำหนดชะตาของเสือทั้งมวล ชายชรามองลงไปที่บันได หัวใจเต้นแรง และเขารู้ว่า ทุกก้าวต่อไปจะไม่มีวันหวนกลับ ชายชราก้าวช้าๆลงบันได ทุกขั้นยุบตัวใต้เท้าเหมือนกำลังทดสอบความกล้า แสงจากสัญลักษณ์บัวสะท้อนบนผนังหินชั้นล่าง เผยให้เห็นภาพวาดโบราณของนักรบและเมืองโบราณ เหมือนเล่าเรื่องราวการต่อสู้และการเสียสละที่ไม่มีใครลืม อากาศเย็นเฉียบและชื้นจับผิว เสียงหยดน้ำกระทบพื้นหินดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่ละหยดเหมือนเสียงนาฬิกานับถอยหลัง เขารู้ว่าเวลาและชะตากำลังจับเขาอยู่ ทันใดนั้น แสงสว่างจากบัวก็แผ่กระจายเป็นเส้นทางนำ ชายชราหยุดชั่วขณะ สายตาเหลือบไปเห็นเงาคนอีกคนยืนอยู่มุมห้องลึก ไม่ไกลจากบันได แต่ใบหน้าอยู่ในเงามืดจนแทบมองไม่เห็น ท่านมาช้าเกินไปแล้ว เสียงทุ้มต่ำดังขึ้น เหมือนมาจากใต้พื้นดิน ทำให้หัวใจชายชราสั่นสะเทือน เขากำมือแน่น รู้ทันทีว่าศัตรูที่ตามหากุญแจมานาน ได้มาถึงแล้วก่อนเขา ชายชรามองบันไดและเงาลึกลับ และรู้ว่าทุกก้าวต่อไป อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่เขายืนอยู่บนโลกแห่งแสงสว่าง ชายชราหยุดนิ่งบนบันได แสงจากสัญลักษณ์บัวยังคงส่องสว่างอย่างอ่อนโยน เขาหายใจช้าๆปล่อยใจให้สงบ แม้ศัตรูจะอยู่ใกล้แต่เขารู้ว่าความกล้าและความตั้งใจของตนเองคือพลังที่แท้จริง เขาเอื้อมมือสัมผัสลวดลายบัวอีกครั้ง และทันใดนั้น แสงสว่างจากบัวแผ่ขยายออกไปทั่วห้อง ล้างความมืดและความกลัว ราวกับสัญญาว่าความบริสุทธิ์และความหวังยังคงอยู่ ศัตรูหยุดยืนงุนงง ไม่สามารถเข้าถึงพลังนั้น และเงามืดค่อยๆจางหายไปเหมือนหมอกในยามเช้า ชายชราก้าวลงสู่พื้นห้องช้าๆ สายตาเขามองภาพบนผนังโบราณ เขารู้แล้วว่ากุญแจไม่ใช่เพียงวัตถุแต่คือความรับผิดชอบ และการเลือกที่จะปกป้องแผ่นดินคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขาหันไปยังบันไดอีกครั้ง รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า หัวใจสงบและเต็มไปด้วยความหวัง แม้อนาคตยังไม่แน่นอน แต่เขารู้ว่าแสงแห่งความกล้าและความบริสุทธิ์ จะคอยนำทางเขาตลอดไป